ถึงแล้วครับ นี่คือโชว์รูมที่ผมจะมาซื้อรถนะครับ นี่คือ Honda ยโสธรสหกิจมอเตอร์นะครับ วันนี้ รถที่ผม รอคอยมานานคือ Honda supercub กำลังจะมาแล้วนะครับ รอติดตามชมต่อไปนะครับ มาถึงแล้วนะครับ นี่คือมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับ Super Cub 110 นะครับ กำลังจะเปลี่ยนชุด ของเล่นนิดหน่อยนะครับ ลองมาดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีฮะวันที่ 2 ของ EP นี้นะครับ วันนี้เราเอารถมาเปลี่ยนโช้คอัพนะครับ ของโช้คอัพเดิมของ Super Cub เนี่ยมันจะเป็น ของ 110 แต่ปีนี้เที่ยวนี้คือผมเปลี่ยนเป็น 125 นะครับ ว่า feeling มันจากเดิมมันเป็นยังไงไอ้เนี่ย มันเป็นรถ บรรทุกของ เอามาเพื่อซ้อนท้ายแล้วบรรทุกของแต่คือของผมเนี่ย บรรทุกของเนี่ยมีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนซ้อนไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผม